안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอป้าป้าป้าไป
แทนเปล่า
ไปกันเราอย่าลืมมาดูการเรื่องนี้สุดยอดจริงๆบาย สืบเนื่องมาว่าช่องผมเนี่ยได้รับการเชื้อเชิญไปดูหนังรอบสื่อ ภาพยนตร์ที่คิวเทโอป้าแสดงนะครับ Game Changer โกงพลิกเกมครับผม คือผมได้รับสิทธิพิเศษไงเว้ย ผมอยู่เหนือสิ่งมีชีวิตทุกตัวบนห่วงโซ่อาหาร
โกงสุดปั่นคนทั้งเมือง
ชิบหายแล้ว
บอสไม่มีญาติ
จึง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 ในเรื่องจะมีผมสีแดงครึ่งขาวครึ่งใช่ไหมพี่เทโอป้าแต่ว่าผมมีวิกที่คล้ายๆ แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนนะเป็นวิกของโทโดโรกิโชโตะจากเรื่อง My Hero นะครับมันก็จะมีจะงอยตรงนี้หน่อยนะครับแล้วก็จะยาวกว่า ส่วนเสื้อนี้นะครับเป็นเสื้อฮูดสีม่วงธรรมดาธรรมดาแต่ว่าผมเอากระดาษสีมาตัดตัดตัดแล้วก็ประกอบร่างเป็นแบบนี้นะครับคล้ายๆเสื้อที่คิวเทโอป้าใส่ในเรื่องนะครับซึ่งก็ถ้าไปหาก็คงหาไม่เจอง่ายๆนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าทางจะแพงด้วยครับผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกจิตวิญญาณของนักคอสเพลย์ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้คิวเทโอป้าจะมาหรือเปล่านะแต่ถ้าไม่มาเราก็จะสวมรอยเป็นคิวเทโอป้ากันเลยครับคิวเทโอป้าตัวปลอมไปครับเราจะ keep character ตั้งแต่ที่บ้านไปเลยนะครับเอาละครับ 안녕하세요 안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอป้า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  ผมต้องทำอะไรอย่างนี้ทั้งวันจริงเหรอวะเนี่ยไปครับเราไปสยามพารากอนโรงหนังที่เราจะไปดูหนังรอบสื่อกันเลยครับ ไปกัน ข้างหลังนี้ก็เป็นพารากอนนะครับนี่ผมต้องไปคิวเทโอปะแล้วครับ ตรงกลางๆผู้คนเนี่ยจะกล้าไหมเนี่ย พี่เราถือจะคิวเทโอปะ ไอ้ข่าวน้องเสียงดังอ่ะ 안녕하세요 สวัสดีครับผมคิวเทโอปะ โอ้ยอายชิบหายครับเข้าสยาม
Please scan the QR code.
โย่สวัสดีครับ เข้าห้างแล้วต้องใส่แมสปิดปากนะครับ ก็จะทำให้เราอายน้อยลงนิดนึง วันนี้เรามาแวะกินร้านเกาหลีก่อนนะครับ เพราะว่าจะได้เข้ากับคิวเทโอปป้าชื่อร้านว่านี่ครับบิบิบับผมจะไปคิวเทโอปป้ากลางร้านปะ ดังไหมปะวะเปิดตัวพี่สาวได้ปะทำอะไรก็ได้ให้โดนไล่ออกจากร้าน กินอะไรดิอยากกินที่มันมีไข่ดิบชนทงบิบิมบับเราจะบินไปให้ไกลจนสุดฟ้า กระทะร้อน ฟืดๆแล้วทีนี้เราจะป้ายังไง โอ้โห ก็คือเวลาหลับตาปีแล้ว ไอ้เทปที่รัดเอาไว้มันดึงหน้ามากเจ็บ หลับปีไม่ค่อยได้ ปะปะได้วะนี่ไงเฮ้ยกดลงแล้วดิกดลงกดไม่ใช่มือกดลงมาเออปะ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  มีคนขำวะ <laughs> ได้แล้วได้แล้วคลิปก็มีอยู่แค่นี้คลิปก็มีโอปปะโอปปะโอปปะอยู่แค่นี้แล้วก็แบบ ตัวอะไรวะ โอเคเรามากินกันครับผมมันร้อนมากเสียงแบบชาชาข้าวยำเกาหลีบีบิมบับ
บูเบะ
ตอนนี้ผมก็กินข้าวหมดแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยครับ อร่อยสุดยอด อันนี้ก็คือกระเป๋าครับ อันนี้ก็คือคนหายครับ พี่สาวหายไปเลย อ๋อ มาแล้ว
อะไร
เฮ้ย เราจะไปไหนกันครับต่อไป
ฉีดสิว
ไปฉีดสิว ไปกัน พี่ดาวทำไปกันดูดิ
ไปกัน
ไปกันพร้อมกันดิ อายคนมั้ยเนี่ย
นับสิ
หนึ่งสองสามไปกัน ระหว่างทางครับ ข้างหลัง วิวสวยมาก โอปป้า ทำไมเสียงมันกล้องยังวะ คนหันมาเป็นกรรมกระจกสวยกระจกสวยโอปป้าโอปป้า ตอนนี้เราก็อยู่ที่คลินิกเสริมความงามที่พี่เตามาฉีดสิวนะครับอายาเซียวสวัสดีครับผมคือเทโอปป้า ช่วยเสียงครับ ตอนนี้มันเป็นที่ในร่มก็เลยไม่อยากเสียงดังนะครับอุ้ยเก้าอี้สีม่วงแบบเข้ามาก เมื่อกี้ผมก็ story ไปนะครับคิวเทก็ตอบ story มาอีโมจิใส่ไฟมาผมก็ถามว่ามาไหมเนี่ยไม่มาจะทำหน้าที่แทนแล้วนะพี่เตาไม่เสร็จสักทีถ่ายหน้าคลินิกนี่แหละ안녕하세요สวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า โอปป้าโอปป้าอะไรเสร็จแล้วเหรอ อะไร เขาขำเหรอ เขาตกใจเหรอไหนทำไงนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณ1 ทุ่มก็เขาให้ลงทะเบียน
6 โมง
6 โมงเย็นนะครับทุกคนทุกคนครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายที่ข้างบนนะครับที่เมเจอร์ไปกันให้ความร่วมมือหน่อยดิทุกคนครับผมเจอลิฟต์ทุกคนครับผมเจอลิฟต์เจอลิฟต์ครับทุกคนทุกคนผมตื่นเต้นมากเลยเจอลิฟต์ ถ่ายหน่อย คิวเทโอปะ ปะ โอปะ ปะ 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 กดลิฟต์ปะ หลังจากที่เรากดลิฟต์แก้วก็ไม่มีใครรับเราเลยครับเพราะว่าเราไปคิวเทโอป้าข้างหน้าลิฟต์ ไม่ใช่พี่ดาวก็เลยชวนขึ้นบันไดเลื่อนแล้วฮะทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับผมคิวเทโอป้า ปะ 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 คือไม่ได้มีอะไรทำมาวันนี้โควิดระบาดรอบใหม่นะครับตลาดหุ้นก็ตก ก็เลยไม่มีอะไรทำต้องมาโอปป้าโอปป้าอยู่คันนี้ทั้งคลิป ใครเปิดเข้ามาดูเนี่ย ไร้สาระจริงๆขึ้นมาก็เจอเลย นี่โปสเตอร์คิวเทโอปป้ากำลังขอความช่วยเหลือ งงงงงดิใส่เสื้อมาเหมือนในเรื่องเฮ้ยทำไมคนนี้แต่งตัวเหมือนคิวเทโอปป้าในเรื่องจังเอากระดาษสีมาแปะงงงงงงทุกคนครับผมอยู่ที่เมเจอร์แล้วนะครับเมเจอร์ส่วนของเรา ทำไมต้องทำตัวอย่างนี้ด้วยวะ โค้กกินกับอะไรก็อร่อยนะครับคือเที่ยวปะปะปะ ทำไมคนเขามองคิวเทไม่มามาแต่ตัวปลอม อายฮาเซโยสวัสดีครับผมคิวเทปะ ปะ ปะ อะไร อย่าอายดิ คนอายอยู่ตรงนี้เฮ้ยข้างหลังป้ายสวยมาก ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนของจริงนะครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ backdrop ใหญ่มากนะครับ พี่เทอยู่ตรงนี้นางเอกตรงนี้ นี่ได้มาแล้วครับ ตั๋วแล้วก็คูปองอาหารนะครับนางเอกนางเอกนางเอกพิกกะพลอยพิกกะพลอย มาแล้ว พี่โตมาแล้วสื่อเพียบเลยนะครับ โอ้โหคิวเทโอปะมาทำคิวเทโอปะแล้วกันนะน้องอายองเซสวัสดีครับผมคิวเทโอปะ ไม่กล้าพูดดังนะเพราะคนเยอะแต่ละคนน่าเครียดทั้งนั้นเลยกลัวคิวเทไม่มาสักทีไม่น่ามาแล้วมั้งหลบเกะหลบเกะ ถ่ายรูปกับดาราดีกว่าถ่ายรูปกับดาราได้ ถ่ายมั่งอยากถ่ายมั่งถ่ายรูปหน่อยได้ไหมครับผมคิวเทโอปะสวัสดีครับผมคิวเทโอปะ
ส่งตัวแทนมาเหรอ
อายองเซสวัสดีครับผมคิวเทโอปะ เขาไม่เล่นด้วยวะทุกคนครับตอนนี้ผมก็ออกมาจากที่เขาดูสื่อกันแล้วนะครับ ก็มาเห็นแกกินก่อนครับ เอ้ยครับซื้อข้าวโพดดีกว่าคิวเทโอปะ ปะโอ๊ยเจ็บเทียวปะ เทียวปะปะชีสปวดฉี่อะ
เหนื่อยแล้วเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกัน คิวเทโอปะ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 แต่เขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้วไปไปไปตามมาตามมา ตามมาคิวเทโอปะเฮ้ยโดเรมอนโดเรมอนโดเรมอนคิวเทโอปะคิวเทโอปะเอาน้องดูด้วยเหรอ ไม่มา โอปป้าไม่มา โอปป้าส่งพี่มาแทนไงพี่ตัวปลอม
เอ้ยผิดอัน
น้องคิวเทโอปป้าปะปะปะ อายองเซโยสวัสดีครับผมคิวเทโอปป้า ปะ
รบกวนสแกนอุณหภูมิก่อนนะคะ
ปะ
ไม่
저 하늘 위로 날아가 저 하늘 위로 더 높이 아무도 날 막지 못해. 나는 계속 높이 더 높이 날아.
ก็ก่อนที่จะพูดนะครับผมขอแนะนำตัวนี้นะครับผมคิวเทโอปะนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาดูหนังที่ตัวเองแสดงนะครับก็สนุกมากๆเลยนะครับเพราะว่าหนังเรื่องนี้แบบโอ้โหผมตั้งใจมาดูมากๆเลยทีเดียวแล้วก็แบบมีเป้ด้วยนะมีแต่งตัวแบบตัวละครในเกมมาด้วยนะครับไม่ใช่ตัวละครในเกมตัวละครในหนังนะครับโกงพลิกเกม13 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ปะไปกันต่อไปแบบงงๆมั่วๆ <laughs> ในหัวโล่งมากเลยครับ <laughs> สนุกจริงเรื่องนี้ไม่ได้อวยนะมันมีความเกรียนเราอย่าลืมมาดูการใครเป็นแฟนคลับคิวเทโอป้าโกงพลิกเกม Game Changer ครับ bye เฮ้ยเขาเวลาเขา bye เขาทำไงวะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นีทโตะ Channel